ก่อนอื่นก็คือสร้างระบบหน้าจอก่อนขึ้นมาก่อนนะครับ Screen จี ยู ไอ นะครับ Starter จี ยู ไอ แล้วก็ Screen จี ยู ไอ แล้วก็ทำระบบ Text Text Label ผมเขียนไว้ง่ายๆนะครับว่า status ไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ ใส่ระบบสีแก้สีลงไปนิดๆหน่อยๆฮะ นี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ ใส่ transparency เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราได้ status ของตัวหนังสือแล้ว เราก็จากนั้นให้เราสร้างระบบเพิ่มเติมขึ้นขึ้นก็คือ สร้างระบบ status ขึ้นมาครับ เป็น text string value อ่าเข้าชื่อ string value นะครับ string value นี้มีชื่อว่า status ต่อจากนั้นก็คือทำ bool ขึ้นมาว่า game start นะครับ ก็คือ bool value bool value ชื่อ game start เอาไว้สำหรับในการเช็คว่าเกมของเราเริ่มต้นแล้วหรือยังอะไรเงี้ยนะฮะ เอาไว้เป็นตัวเช็คตัวเช็คระบบต่างๆ เรามี สอง ตัวนี้แล้ว ทีนี้เนี่ย text value จะจะทำงานยังไง ก็คือเราจะต้องมีสคริปต์บอกว่า เมื่ออ่า status นี้เปลี่ยนไป text value ก็จะเปลี่ยนไปตาม status นั้นๆนะครับ ให้เราเขียนสคริปต์ local ขึ้นมา สคริปต์ก็มีดังนี้นะครับ ก็คือตัวที่อยู่ตรงนี้ script parent status ทีนี้ก็หา text นะครับ ตำแหน่ง text status ทีนี้นี่ก็คือเอา status dot value นี่นะครับ ก็จะเป็นการบอกว่า text status นี้เมื่อเขียนไม่ว่าจะเขียนว่าอะไรไปนะครับ text value ก็จะขึ้นตามนั้นนะครับ ทุกอย่างเลย เราก็ทำระบบ change นะครับ เมื่อ status เปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ text value ก็จะเปลี่ยนตามเมื่อนั้น เราจะใช้ฟังก์ชันระบบ change นะครับทำเก็บไว้แล้วมันก็จะ on time ตลอดเวลาครับ เมื่อ status นี้เปลี่ยนไป เอา status นี้เป็นตัวบอกข้อมูลที่ตรงหัวข้างบนเนี่ยเมื่อกี้นะฮะ เราก็เขียนบอกไปครับ นี่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปเราได้ status แล้วนะครับ กลับมาดูชุดแบบใหม่ ใน start เกมนั้นนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า เราก็ใส่ตำแหน่งของ status เมื่อเราเปิด play ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ใน player จี ยู ไอ Skin จี ยู ไอ ก็จะขึ้น status ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ นี่ไปแบบช้าๆนะฮะ เพราะว่าบางทีคนที่ไม่เคยทำอาจจะงงเหมือนกัน ก็คือใช้เวลาแกะอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับผมที่เป็นคน create develop สคริปต์นี้ขึ้นมาก็เดี๋ยวดูนะครับ Player จี ยู ไอ Skin จี ยู ไอ เห็นไหมฮะ Status นี้จะเป็น value ที่ว่างเปล่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ boolean ไว้เช็ค true or false ก็จะมี value เปิดปิด status ก็จะมีตัวหนังสือ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ระบุว่า status เป็นอะไรนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ใน player เลย ต่อไปแล้วก็ใส่รายละเอียดเพิ่มขึ้น ทีนี้นะครับ status value นะครับเท่ากับมันก็จะเขียนว่า status round เริ่มต้นรอบ แล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวน countdown นี้นะครับ countdown ที่ว่านี้ของผมใช้ตัว C C ใหญ่อืมจากนั้นเนี่ยพอมัน repeat เรื่อยๆแล้วเนี่ยอ่านะครับ จนถึงศูนย์แล้ว เราก็จะเข้าสู่ระบบถัดไปนั่นก็คือ มันจะเขียนว่า choosing map นะครับ status ก็จะเปลี่ยนเป็น choosing map ทีนี้เราก็นะครับโคลนเจ้าตัว map ขึ้นมา map นะครับ clone map map ที่ว่านี้ผมเก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ไหนในกรอบ array ไว้นะฮะ แล้วก็โคลนเจ้าตัว map ที่ หนึ่ง ขึ้นมา ซึ่งเรามีตอนนี้เราเรามีอยู่อันเดียวนะครับ เราไม่ได้ทำอันที่ สอง มันก็จะโคลนอันแรกโคลน ทีนี้ clone map เราก็ทำจุด spawn find first child find first child ก็คือ spawn อ่านี่นะครับ spawn จะอยู่ตรงนี้ใน map สังเกตเห็นไหมฮะว่าพอเข้ามาใน map แล้วนะครับ clone map clone map ที่ว่านี่ก็คือชื่อเกมนี่แหละนะฮะเข้าไปหา spawn s เติม s นะครับ แล้วก็เข้าไปหาลูกๆก็คือจะมี สอง ตัวนี้อยู่ใน spawn ก็คือจุดเกิดของเรา เมื่อเราได้จุดเกิดจุด spawn แล้วนะครับ เราก็ทำการสุ่ม spawn สุ่ม random spawn สังเกตให้ดีๆนะครับว่ามันมี spawn สีฟ้ากับ spawn สีขาว spawn ตัวนี้คนละตัวกันไว้ใช้กับ spawn function นะครับ ให้เรา กดให้ดีๆ กดให้อย่าให้กดผิดนี่นะครับ ทีนี้เราก็สุ่มมาอันนึง จากใน spawn map นะสุ่มมาอันนึงจาก จำนวนของ spawn อย่างนี้นะครับ ตั้งรอ จากนั้นทำอะไรต่อไปนะครับ ก็เอา clone map ไปใส่ไว้ใน workspace ทีนี้ status ของมันก็จะขึ้นใหม่กันนะ ก็คือมันจะถาม เอ้ย มันจะบอกเรา บอกผู้เล่นอย่างเราเนี่ยว่า map ได้ได้ทำการเลือกแล้ว แล้วก็ทำการ teleport player ไปสู่ map นะครับ ตอนนี้ map ได้ถูก spawn ลงใน workspace แล้ว จากนั้นก็ตั้งรอนะครับ ตั้งรออีกรอบหนึ่งช้าๆนิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้มันก็จะกระโดดทำระบบกระโดดเข้าไปก็คือให้เราหา player ครับ player เมื่อหา player แล้วเราก็ต้องหาดูด้วยว่า player ตัวนั้นมี humanoid หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็เเอา player นั้นเนี่ยกระโดดเข้าไปในจุดที่ทำ spawn ไว้ใน map นะครับ แก้ให้เป็น attachment dot world position นะครับ ถึงจะโดดเข้าไปได้ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ start round นับ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ choosing map นะครับ เลือกโหลด map เข้าไป แล้วก็ teleport เข้าไป เราจะเห็นว่ามันก็จะสุ่มให้ สอง จุดนะฮะ จุดใดจุดหนึ่ง แล้วเราก็จะเข้าไป clear map นี่โดดถึงถึง อันนี้ทำให้มันง่ายไว้ก่อนนะฮะจะทำให้มันยากกว่านี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็นี่นะครับ มาถึงจุดนี้เราก็ winning นะฮะ เข้าไปเคลียร์เกมได้แต้มไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปวิธีการ จากนี้ไปนะครับระบบ boolean ก็จะทำงานนี่นะครับ เมื่อเรา teleport ผู้เล่นไปแล้ว game start ก็คือมันก็คือตำแหน่งของ boolean นั้นนะครับ game start นั่นก็คือจะอยู่ที่นี่นะครับมันอยู่ที่ player แล้วก็ player จี ยู ไอ screen จี ยู ไอ แล้วก็ game start ต้องเขียนให้ถูกด้วยนะ game start value นั้นก็คือ true นะครับ ทีนี้เนี่ยพอมันโดดเข้าไปแล้วก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะต้องทำให้เคลียร์เกม